ไม่วอร์มอัพก่อนออกกำลังกาย เสี่ยงการบาดเจ็บได้ อยากรู้ว่าวอร์มอัพที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ดูคลิปนี้สิครับ สวัสดีครับ พบกับฟลุ๊คในช่อง Fit Easy ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฟลุ๊คจะมาแนะนำวิธีการวอร์มอัพอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายนะครับ เราจำเป็นต้องวอร์มอัพมากๆนะครับ เพื่อลดอัตราการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับฟลุ๊คได้บอกไปแล้วนะครับว่าวอร์มอัพนะครับ เราควรทำอย่างไรและมันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆก็กลับไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับท้ายลิงก์นะครับ โอเคครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปดูคลิปวิดีโอสำหรับแนะนำวิธีการวอร์มอัพได้เลยครับ
มาเริ่มที่ท่าแรกนะครับ เป็นการบริหารบริเวณหัวไหล่นะครับ หมุนไปข้างหน้านะครับ ประมาณ 10 ครั้ง แล้วก็หมุนถอยหลัง 10 ครั้งนะครับ สำหรับท่านี้นะครับ จะเป็นการวอร์มอัพหัวไหล่นะครับ ต่อมานะครับท่านี้นะครับก็เป็นหัวไหล่เหมือนกันนะครับ ให้เราเอาแขนขึ้นฟ้านะครับทำ10 ครั้ง ต่อมานะครับเป็นการวอร์มอัพหลังนะครับ ให้เราทำตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ โดยการวอร์มอัพนะครับหลักๆก็คือการทำให้กล้ามเนื้อพร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับ หรือว่าวอร์มอัพให้กล้ามเนื้อร้อนนะครับ เวลาเราออกกำลังกายหนักๆจะได้ลดอาการบาดเจ็บ ท่าต่อมานะครับให้เราบิดตัวนะครับ กางแขนและบิดตัวนะครับ ประมาณ 10 ครั้ง ท่าต่อมานะครับเป็นการกระโดดตบนะครับ 10 ครั้งนะครับ ต่อมานะครับเป็นการวอร์มอัพขานะครับ ให้เราหมุนขานะครับไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับ โดยหมุนทั้งสองข้างข้างละ10 ครั้ง ต่อมานะครับเป็นการบริหารขาและลำตัวนะครับ เหมือนการแทงเข่านะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะเตะก็ได้นะครับ ประมาณข้างละ10 ครั้ง ต่อมานะครับเป็นการบริหารคอนะครับ การบริหารคอก็จำเป็นนะครับ แก้เส้นยึดที่คอนะครับ เวลาเราเล่นพวกไหล่หรือว่าไหล่หลังอะไรแบบนี้ครับ มันอาจจะทำให้คอยึดได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราควรที่จะวอร์มอัพคอด้วยนะครับ ท่าต่อมานะครับเป็นการหมุนหัวไหล่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการวอร์มอัพหัวไหล่โดยตรงเลยนะครับ เวลาเราเล่นหัวไหล่หรือว่าเล่นอะไรก็ตามครับ เราต้องใช้หัวไหล่นะครับ ต่อมานะครับท่านี้ก็หัวไหล่นะครับ ให้เราเอามือนะครับไปด้านหลังนะครับ
ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอสำหรับแนะนำวิธีการวอร์มอัพนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับวอร์มอัพก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ จะได้ลดอัตราการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ รวมทั้งอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ